สวัสดีครับ ผมนายอนุสรณ์ นาคกลม รหัสนักศึกษา 2581031741141 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายโปรแกรมแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 เนี่ยครับ ส่วนนี้จะอยู่ด้านหน้าโปรแกรมนะครับ อยู่หน้าโปรแกรม บรรทัดนี้จะโหลดและแสดงค่าที่ได้รับจาก PROM 1นะครับ จากบรรทัดนี้ครับ ที่เราป้อนเข้าไป ส่วนอันนี้นะครับ จะล้าง BL นะครับ ล้าง อันนี้จะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันการป้อนข้อมูล อันนี้อ่านค่าตัวเลขที่ป้อนไป ส่วนนี้นะครับ เปรียบเทียบตัวเลขและส่งกลับนะครับ อันนี้แปลงรหัส ASCII เป็นรหัสทศนิยมนะครับ อันนี้หมุนไปทางซ้าย 1 บิต บรรทัดนี้นะครับ ตั้งค่า LSB ของ BX ด้วย Input ส่วนอันนี้ คัดลอก BL เป็น AL นะครับ บรรทัดนี้นะครับ เลื่อน AL ไปทางซ้าย ส่วนอันนี้ หมุน BL ไปทางขวา ต่อไปนะครับ โค้ด อันนี้จะเป็นในส่วนของการประมวลผลนะครับ อันนี้นะครับ ตั้งค่า DL เท่ากับ 1 ส่วนอันนี้ตั้งค่า DL เท่ากับ 0 อันนี้คือตัวเลขที่แสดงนะครับ อันนี้นะครับ เป็นการโหลดและแสดงผลของพอม1นะครับ ที่เราป้อนไปว่าค่าได้ออกมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันเมาส์นะครับ อันนี้ เป็นการควบคุมกลับไปยัง DOS นะครับ เอาละครับ เรามาดูการรันโปรแกรมเลยนะครับ นี่นะครับ เราป้อน1เข้าไปนะครับ ตัวเลขที่แสดงออกมาจะแสดงจากทางด้านหลังมาด้านหน้านะครับ เมื่อเราต้องการจะปิด ให้กด Enter หนึ่งครั้งแล้วคลิกซ้ายนะครับ โปรแกรมก็จะปิดมา ลองอีกครั้งนะครับ คราวนี้เรามาสมมุติที่ 27 ดูนะครับ นี่นะครับ ค่าที่ได้ออกมาจะเป็น11ค่าที่ได้ออกมาจะเป็น111นะครับ ให้เรากด Enter และคลิกซ้ายนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ